ขนข้าวจ้า กับวัยรุ่นไว้ใจพี่น้อง <laughs> หัวหน้าวัยรุ่นบ่ได้พูด ซุมเฮามีเครื่องเสียงนำเด้อ เป็นรถไถที่มีดนตรีจ้า ลมเย็นแฮงโพด ข้าวข่อยมันสินอนถ่าแล้ว
<laughs>
บางใหญ่กะถ่าลุ้นเทื่อว่าไปปั่นแล้วบ่ได้เด้อหั่นนะ คัน 200 สอบนี่ข่อยสิเลี้ยงเจ้าสามแจ้งเลย 100 คะแนนมันฮอดหั้นนะ มัดข้าวขนข้าวจ้า มุมสูงพี่น้อง ถ่ายจากรถไถเด้อนี่เด้อ ขนจ้า ขนจ้า โอ้ย เร็วๆ แน่ เจ้าของนาเนี่ย เบิดมื้อเบิดเว็น เฮ้ย ค่าจ้างเท่าใดนี่นะ เฮ้ย ทวงเลยปะทวง มีแต่วัยรุ่น <laughs> ทวงกินน้ำกินได้เด้อเฮ้ย <laughs> โอ้ เว้าหลิ้นเด้อจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ห้าคนมีแต่ลูกหลานเจ้าของ ข้าวนะคือสิแบบว่าบ่ทันได้แห้งปานใดดอกพี่น้อง หากะตัดเมื่อวานนี่แล้วก็มัดหื้อเลย กองไว้ตอนใด สุเพิ่นมากันขนตั้งแต่เช้าจน เอานี่ ทันบ่ ยังทันบ่ ดีแต่ว่ารถมันบ่สูงปานใด เพราะมันสูงๆ มันยืนบ่ได้ ຜູ້ລ້ຽງນະເຈັບແອວ ເຈັບແອວເດ້ຫັ້ນນະ. ຜູ້ຢູ່ເທິງລົດໄຖນະເມື່ອຍກວ່າຜູ້ຢູ່ລຸ່ມ. ລອຍມາເກັບແດ່ ມັນເຫ່ຍລົງພື້ນນະ. ໂນນກົກກະເດົາເຂົາເຈົ້າຕັດເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ລຽບຮ້ອຍເນາະ. ລາວຂອນແລ້ວ ນ້າສາວລາວເກືອບແລ້ວແລ້ວເດ້ນີ້. ຜູ້ຄົນມັດເຂົ້າ. ເກືອບເຂົ້າຕາຂ້ອຍເບິດ. ລອຍ ລອຍ ຊິລົງແລ້ວ. ເອົາອີກແດ່ມາໜຶ່ງ. ຂ້າງນັ້ນນະ ສະບຸນກັບໄອ້ມອນ. ໂອ້ <laughs> ຕຳກົ້ນພອນໄຊ. ຂ້ອຍແລະຊິແກ້ງບໍ່ເຖິງ. ເອົານີ້ ເອົາ ລະວັງມັນຕົກໃສ່ຖົງ ຖົງໄອ້ແປັບນັ້ນເດ້.
ຜູ້ມີຮອດບຸນຊ່ວງເຮືອ. ໃຫ້ມັດເຂົ້າ.
ຫຼາຍຄົນ ຫຼາຍຄົນ. ເອົາເບິດບໍ່? ຄືຫຼາຍແທ້.
ໃສ່ຫຼາຍແທ້. ເອົານີ້
ທາງຫຽງເລີຍ ພໍ
ແລ້ວ ມັນສູງໄດ໋.
ທຸກຄົນຊິເອົາຂຶ້ນເບິດນີ້ພີ່ນ້ອງ ທັງສອງຂ້າງນະ.
ຢ້ານມັນເຈື່ອນ. ພໍແລ້ວ.
ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ມີ ຂະໜາດລົດບັສຂຶ້ນນີ້ຍັງເຊ.
ທາງຫຼັງຢູ່ໃດ ໃສ່ທາງຫຼັງ.
มันบ่เห็น
มันมาทางผีเนาะ ลงเลยบ่เคยลงเลย
คิดว่าเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเจ้าสิใจ
เขาปล่อยให้หัวหน้าเขากำกับผู้เดียวเลย <laughs> มีดนตรีในหัวใจ <laughs> เมื่อเราจ้า โห เบิ่งเพื่องเนี่ยอยู่เทิงบ่ได้มีคนเลี้ยงนะคะเนาะ ใช่ มา
โชเฟอร์กับรถอยากล่มยังเลยโตรุนแรง
แม่ คนขับน่ะลงแต่รถไว้บ่คัน ออกยัง รถสามคันพี่น้องอีพอมาละคันหนึ่ง มื้อเช้านี่ก็สามของลุงเลิน คันหน้านี่มันน้อยๆหนึงขึ้นได้บ่ล่ะ เสียวเด้มอนลง <laughs> มันสิลงมาขางพ้นไซแหละเขานะ คุณจะเลี้ยงเหรอ คุณโอ๊ตจะเลี้ยงเหรอ ดีแต่ว่ามันเกี่ยวไปได้พร้อมกันนะ พูดคันหนึ่ง จะออกจ้า ป๊าด <laughs> โอ้ โห ข่อยได้จับสองมัดอะแกงก็บ่ขึ้น
จ้าแม่พอ้เตาอ่ะ
โอ สุดยอดเลย
เรื่องท้องก็ได้
คนนี้ยกทีละสาม <laughs> ผู้อยู่ทั้งนั้น เลี้ยงบ่ทันแล้วนะ
โอ้ย นี่
เร็วๆ สิคะเลย ขึ้นอีกแล้วรถบ่าวออยนะ มื้อนี้ก็ปีนว่าซั่น ปีที่แล้วนี่ก็เฮ็ดหัวมันปีน ปีนี้ปีนทั้งถังเหรอ คันนามันสูงเนาะ ไปบ่ถืกจังหวะก็หงายทวนเลย นะ แล้ว แล้ว ใช้สมุนแล้วบอกว่าอย่างนั้น ขึ้น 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 บ่ได้กล้าเร่งหอกเร่งแฮง ลาวแพงรถไถลาวคือหยังนี่ หั่น ซ้ำนี่ก็บ่ขึ้นแล้ว เปลี่ยนคนขับแล้วจ้า มันหมุนหนึ่งครึ่งหรือครึ่งอยู่ หินมันมีแต่ขี้ดินไปละ นี่ไง คันนาจะแปะแล้วแป๊บ สมบูรณ์ออกมา สมบูรณ์ออกมา เออ ไปโลด ไปโลด อย่านั่งคักหลาย เป็นตาโดดกระโดดเนี่ย รอบสองจ้า หังก็ได้ไปสามสี่คันรถ ให้โอกาสเราเลี้ยงเนี่ย เพราะเพิ่นเมือใส่ส่งขายาวเด้อเฮ้ย <laughs> เพิ่นเมือใส่เสื้อแขนยาวเรียบร้อย หั่น ฮุบเลยนี่ ฮุบไปเลย โคตรเท่เลย อ่ะ เลี้ยง เลี้ยง ให้โอกาสเลี้ยงเนี่ย คันนาบ่สูงๆ หนึ่งพรไซแต่บ่ย่านนั่งโปดๆ อยู่เทิงภู เฮ้ยโย สบุญบอกว่าทาอยู่รถ รถเรามันแหงนี่พี่น้องของปลาแหลมันสี่เกียร์ผู้คันนี่นะ
ไปแล้วอะ
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสาม โพสแล้ว
แล้วมาเลยแล้วมาแล้ว ให้กองก่อน
เลี้ยงทันเลี้ยงทัน เดี๋ยวมันเบิดได้นะเดี๋ยวเบิด เลี้ยวไปข้างหลังอ่ะ เลี้ยงยืดออกที่ยาวๆจังหน่อย ต่อจ้อเออ
มันทำกันเด้อระวังมันเจือนเด้อ จะแม่นปากจะทราบนะ
ก็เอาคืนแล้วพอแล้วโอ้ยแล้ว ก็เอาคืนแล้ว พอแล้ว ต้องเอาลงดอก
จ้ามาฟังดีจ้า เอาให้เราเลี้ยงเลยจ้า
เดี๋ยวมาล้างข้างหน้านี่ นี่ต้องมาทางหลังนี่ เป็นตรงกลาง โอ้ เวลาจัก 1 นาที เดี๋ยวทางหลังมันยังต่ำอยู่
เอาเบิดอยู่
โอ้ งู
ไหน งูหยัง อย่าไปเฮ็ดกับมันนะ
แม่
แม่นบ่
เรือหายสวัสดี แหม แกงมาทางพี่น้อง
ซ้ายอันนี้มันสิลงแล้ว ให้กระบัดเข่าแบบเฮานะ บัดแบบรวมๆ หาขึ้นมือกล้อง <laughs> เรียบร้อย เต็มรถแล้วเบิดโนนนี่ สามสี่รถ ไปจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี